สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านเลยนะครับโอ้โหขึ้นปีใหม่สักทีนะครับปี 2568 ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มครอบครัวครับ5รางวัลกับทองคำหนักมูลค่ากว่า 5,000 กว่าบาทครับรายชื่อ user ดังนี้เลยครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายครับติดตามได้ในครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับปีใหม่แล้วนะครับเริ่มต้นใหม่ครับคิดสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆครับขอให้ทุกท่านเนี่ยสมดังคำปรารถนาในทุกๆประการครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อยู่ด้วยกันกับผมนะครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยกับ ไทม์แอนฟิลด์ กับหน้าคู่หน้าช่องหน้าเชียร์ครับคุณผู้ชมและที่มาไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นใหม่ปีใหม่สมาชิกใหม่ครับของขวัญมูลค่ากว่า 300,000 บาทครับคุณผู้ชมครับเรามีมอบให้กับสมาชิกใหม่ๆที่กำลังจะเปิดใจเข้ามาในครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับคุณผู้ชมครับไม่ยากครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ @tm09 ครับคุณผู้ชมครับเข้าแล้วรับไปก่อนเลยครับหนังสือเทคนิคการดูราคาฟุตบอลครับ1เล่มครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับเป็นสมาชิกแล้วรับเลยครับเสื้อเกรดพรีเมียมนะครับคุณผู้ชมครับเสื้อฟุตบอลครับสามารถเอาไปเชียร์ฟุตบอลคู่ที่พี่ๆชื่นชอบครับเป็น FC ทีมไหนก็เลือกเอาไปครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับทองคำที่กำลังจะแจกเพิ่มขึ้นอีกในต้นเดือนนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับทุก user ครับคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับครอบครัวเดียวกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว ไทม์แอนฟิลด์ ครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับกับ5คู่หน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันที่1มกราคมครับคุณผู้ชมครับวันนี้เน้นๆหนักๆจัดให้ต้อนรับปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมบทวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับเราเริ่มต้นกันที่คู่ที่1ครับคุณผู้ชมครับกับรายการฟุตบอลอังกฤษลีกวันครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลงการแข่งขันกันค่อนข้างเยอะนะครับขออนุญาตหยิบยกมาสักหนึ่งคู่แล้วกันครับคุณผู้ชมครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับคุณผู้ชมครับผลงานของเจ้าบ้านครับจาก22เกมที่ผ่านมาครับเดินหน้าได้ชัยมา14เกมเสมอไป5เกมพ่ายแพ้มา3เกมณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่3ของกลุ่มตารางครับผลิตไปแล้วถึง47ประตูครับเสียไป24ประตูในขณะที่ทางด้านของ Exeter City ครับ22เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา9เกมเสมอไป4เกมพ่ายแพ้มา9เกมณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่13ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว26ประตูเสียไป27ประตูครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของผลงานครับคุณผู้ชมครับเป็นทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ Exeter เนี่ยนะครับ5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการให้หลังในการพบเจอกันครับคุณผู้ชมเป็นทางด้านของ Exeter เนี่ยนะครับได้ชัยมา3เกมเสมอไป2เกมครับในขณะที่ทางด้านของ วีคอมวันเดอร์เลอร์ เจ้าบ้านวันนี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะทางด้านของทีมผู้มาเยือน Exeter ได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับคุณผู้ชมครับเกมนั้นล่าสุดครับเป็นการพบกันในปี 2024 นะครับเล่นในบ้านของ Exeter City นะครับเกมนัดนั้นเนี่ยจบลงที่ผลเสมอครับ2-2ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของเจ้าบ้านวีคอมครับคุณผู้ชมจาก 5 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 2 เกมพ่ายแพ้มา 2 เกมเสมอไป 1 เกมก็เรียกได้ว่าครบรถนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับไปเยือนทางด้านของชาลตันแอตแลนติกครับพ่ายแพ้ชาลตันมา 2-1 ได้ชัยเหนือด้านของซิปเน็ตโบโรมา3-0 เสมอกันด้านของโบตันวันเดอร์เรอร์ครับ0-0 ได้ชัยเหนือชูบิวรี่ทาวน์4-1 และก็พ่ายแพ้ต่อด้านของสวีดอนทาวน์ครับ2-1 ครับในขณะที่ทางด้านของ Exeter City ครับคุณผู้ชมครับผลงานใกล้เคียงกันมากครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 2 เกมเช่นเดียวกันเสมอไป 2 เกมเช่นเดียวกันครับและก็พ่ายแพ้มา 2 เกมเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคราวทาวน์นะครับทำดีที่สุดได้แค่เสมอคราวทาวน์4-4 ได้ชัยเหนือทางด้านของบริสตอลโรเวอร์3-1 ได้ชัยเหนือทางด้านของเบอร์ตันอันเบียน2-1 พ่ายแพ้ต่อทางด้านของบาสลีย์2-1 และพ่ายแพ้ต่อทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับ2-1 ครับในขณะที่ทางด้านของขุมกำลังวันนี้ครับคุณผู้ชมครับวีคอมวันเดอร์ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของแอรอนมอนรีดานิเอลฮาวีเบรนรูบาร่านะครับรวมไปถึงทางด้านของหน้าเป้าอย่างดานิเอลอูโดครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับในขณะที่ทางด้านของ Exeter City ครับคุณผู้ชมครับทีมผู้มาเยือนวันนี้ก็จะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับนำทัพมาโดยทางด้านของเจเบิร์ดแจ็คแม็กรินแลนด์ไรอันวูดนะครับรวมไปถึงด้านของแจ็คริชสันนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับที่ดูมีความได้เปรียบกว่านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ข้อแม้ของวีคอมวันเดอร์เลอร์1ประตูเพื่อยก2ประตูเพื่อสอบผ่านครับคุณผู้ชมครับหน้าฟุตบอลโอเวอร์เปิดมาที่ 2.5 ครับคุณผู้ชมต้องการ3ประตูครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับมีการสุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์เองวันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้3แต้มเช่นเดียวกันหรือไม่ว่าจะเป็นทีมผู้มาเยือนครับคุณผู้ชมครับก็มีโอกาสที่จะแพ้ยับในค่ำคืนนี้เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกได้3หน้าเลยครับฉะนั้นแล้วผมขอเลือกไปที่หน้าฟุตบอลโอเวอร์ครับต้องการ3ประตูครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับสาเหตุที่ไปเนี่ยก็เพราะว่า จาก 22 เกมที่ผ่านมาครับวีคอมพวกเขาเนี่ยผลิตไปถึง 47 ประตูครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ2ประตูต่อ 1 เกมครับในขณะที่ทางด้านของ Exeter City เนี่ยนะครับ22 เกมที่ผ่านมาทำไปแล้ว 26 ประตูครับเฉลี่ยแล้ว 1 ประตูต้องมีในทุกเกมครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับคู่นี้มองว่าออก 3 ประตูได้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะออกฝั่งไหนนะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับความปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้คือมองบนครับคุณผู้ชมคู่ที่1ครับเลือกเชียร์ไปที่หน้า over score ครับ 2.5 ในคู่ของวีคอมวันเดอร์และ Exeter City ครับไปลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ครับคุณผู้ชมครับกับรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้ลงสนามกันครับข้างหนาตาครับคุณผู้ชมครับหยิบยกมา 3 คู่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับคุณผู้ชมผลงานของเจ้าบ้านลีดครับจาก 24 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 15 เกม เสมอไป 6 เกมพ่ายแพ้มา 3 เกมณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่จ่าฝูงของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตไปแล้ว 44 ประตูเสียไป 15 ประตูมีอยู่ 51 คะแนนครับในขณะที่ทางด้านของ Blackburn Rovers ครับคุณผู้ชมครับแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ 23 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 11 เกมเสมอไป 5 เกมพ่ายแพ้มา 7 เกมณปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับที่ 5 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 27 ประตูเสีย 21 ประตูนะครับได้มา 38 คะแนนครับในขณะที่ทางด้านของผลงานครับคุณผู้ชมครับจาก 5 เกมให้หลังในการพบเจอกันมานะครับคุณผู้ชมก็เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดที่ได้ชัยมา 2 เกมครับแบล็กเบิร์นได้ชัยมา 2 เกมนะครับผลงานคู่นี้เนี่ยกินกันไม่ลงครับคุณผู้ชมครับ5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับคนละ 2 เกมครับแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมครับแต่ทว่าในเกมนัดล่าสุดเนี่ย2เกมให้หลังเนี่ยนะครับเป็นแบล็กเบิร์นครับคุณผู้ชมที่ทำได้ดีกว่าแบล็กเบิร์นสามารถเก็บชัยได้ 2 เกมติดต่อกันนะครับในปี 2024 ทั้ง 2 เกมเลยครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของผลงานณปัจจุบันครับจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ด 5 เกมพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาถึง 4 เกมเสมอไป 1 เกมยังไม่พ่ายแพ้ใครครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดครับเป็นการได้ชัยเหนือด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ 1-0 ได้ชัยเหนือสโต๊กซิตี้ 2-0 ได้ชัยเหนือทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ด 4-0 เสมอกันด้านของเปสตันนอตเอ็นครับ1-1 และได้ชัยเหนือทางด้านของมิดเดิลสโบร 3-1 ครับถือว่าผลงานของลีดยูไนเต็ดเนี่ยไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับสำหรับผลงานณปัจจุบัน ในขณะที่ทางด้านของแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับคุณผู้ชมครับทีมผู้มาเยือนในวันนี้ครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 2 เกมเสมอไป 1 เกมพ่ายแพ้มา 2 เกมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฮัลซิตี้ครับพ่ายแพ้ฮัลซิตี้คาบ้าน 1-0 เสมอกันด้านของซันเดอร์แลนด์ 2-2 พ่ายแพ้ต่อทางด้านของมิลวอล 1-0 ได้ชัยเหนือด้านของลูตันทาวน์ 2-0 และได้ชัยเหนือด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ 1-0 ครับก็ถือว่า 3 เกมให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยแบล็กเบิร์นหลุดไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับวันนี้คาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของรากี้รามาซานีเบรนเดนเอรอนสันอาโอทานากะนะครับรวมไปถึงทางด้านของเมเตาโจเซฟครับนาเปาทีผลิตไปแล้วถึง 7 ประตูในฤดูกาลนี้ครับในขณะที่ Blackburn Rovers ครับคุณผู้ชมจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของทอนเคนเวลเลวิสเบเกอร์แคมรัมบริสตันนะครับรวมไปถึงทางด้านของมาร์เกตกูเต้ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับ ก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นลีดยูไนเต็ดครับที่ดูเหนือกว่าครับคุณผู้ชมครับข้อแม้ของลีดยูไนเต็ดวันนี้ต้องการ 1 ประตูไม่เพียงพอนะครับ1ประตูสอบไม่ผ่านครับ2ประตูครับถึงจะสอบผ่านครับสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับดูแล้วครับคู่นี้เนี่ยนะครับก็เป็นลีดครับที่ดูมีความมั่นใจมากกว่านะครับวันนี้ความได้เปรียบก็ตกอยู่ที่ด้านของลีดครับผลงานในการเฝ้ารังของลีดก็ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับและก็ผลงานณปัจจุบันครับก็ยังดูดีกว่าทางด้านของแบล็กเบิร์นอยู่ครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าว่าผลงานจาก2เกมให้หลังในการพบเจอกันมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะเป็นแบล็กเบิร์นที่ทำได้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยนะครับผมมองว่าวันนี้ลีดยูไนเต็ดจะประมาททางด้านของแบล็กเบิร์นไม่ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับมองแล้วครับคู่นี้ครับวันนี้แบล็กเบิร์นเนี่ยจะบุกไป ถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับคุณผู้ชมครับดีไม่ดีอาจจะแบ่งแต้มกับด้านของลีดยูไนเต็ดได้ซะอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ผมยังเลือกชอบพระรองอย่างแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับไปลุยกันต่อในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับยังคงอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้เบิร์นลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสโต๊กซิตี้ครับคุณผู้ชมครับผลงานของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ครับจาก 24 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 13 เกมเสมอมา 9 เกมพ่ายแพ้มาเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มตารางคะแนนผลิตมาแล้ว 30 ประตูเสียไปเพียงแค่ 9 ประตูเท่านั้นครับถือว่าเกมรับของเบิร์นลี่เนี่ยนะครับดีมากๆครับในฤดูกาลนี้ครับคุณผู้ชมครับมีอยู่ 48 คะแนนนะครับสำหรับทางด้านของเบิร์นลี่ในขณะที่ด้านของสโต๊กซิตี้ครับ 24 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 6 เกมเสมอไป 7 เกมพ่ายแพ้ไปถึง 11 เกมครับณปัจจุบันเนี่ยสุ่มเสี่ยงครับคุณผู้ชมครับรั้งอยู่อันดับที่ 18 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 24 ประตูเสียไปถึง 32 ประตูครับมีอยู่เพียงแค่ 25 แต้มเท่านั้นครับส่วนในด้านของผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมา head to head ครับให้หลังสุดครับคุณผู้ชมเป็นทางด้านของเบิร์นลี่ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ 5 เกมที่ผ่านมาเบิร์นลี่ได้ชัยมา 3 เกมเสมอกันไป 2 เกมครับสโต๊กเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะทางด้านของเบิร์นลี่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ 5 เกมให้หลังในการพบเจอกันมาครับล่าสุดครับพบกันในปี 2024 ครับก็เป็นเบิร์นลี่ครับที่ได้ชัยมา 2-0 ในปี 2022 ก็เป็นเบิร์นลี่ครับที่ได้ชัยมา 1-0 ครับในเกมนั้นๆครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ครับ 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา 3 เกมเสมอไป 2 เกมยังไม่พ่ายแพ้ใครครับคุณผู้ชมครับผลงานของเบิร์นลี่ครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนในด้านของมิดเดิลสโบครับแบ่งแต้มกับมิดเดิลสโบได้นะครับเสมอไปที่0-0 ได้ชัยเหนือด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-0 ได้ชัยเหนือวัตฟอร์ด 2-1 ได้ชัยเหนือด้านของนอริชซิตี้ 2-1 และก็เสมอในด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ0-0 ครับในขณะที่ทางด้านของสโต๊กเองเนี่ยนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาเพิ่งสะกดคำว่าชัยชนะเจอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่เหลือก็เป็นการพ่ายแพ้มา 3 เกมเสมอไป 1 เกมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับเกมนัดนี้ทำได้ดีครับโดยการได้ชัยเหนือซันเดอร์แลนด์มา1-0ครับพ่ายแพ้ต่อทางด้านของลีดยูไนเต็ด 2-0 พ่ายแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ 2-0 เสมอกับทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้ 2-2 และพ่ายแพ้ต่อทางด้านของลูตันทาวน์ 2-1 ครับในขณะที่ทางด้านของขุมกำลังครับคุณผู้ชมครับวันนี้คาดการณ์ว่าเบิร์นลี่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของเซียนเฟรมมิงจอห์นบาวฮิลจอห์นลอเรนรวมไปถึงทางด้านของจอร์จคันเลนครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเต็มที่เช่นเดียวกันครับส่วนทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับวันนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ 4-2-3-1 นะครับนำทัพมาโดยทางด้านของทัตสึกิเซโกะ วูเตอร์เบอร์เกอร์รินเดอร์กูสนะครับรวมไปถึงในด้านของโทมัสแคนนอนครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับ ก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเบิร์นลี่ครับที่ดูดีกว่านะครับดูเหนือกว่าครับคุณผู้ชมครับและผลงานก็ยังน่าประทับใจมากกว่านะครับวันนี้มีความได้เปรียบในการเฝ้ารังครับคุณผู้ชมครับข้อแม้วันนี้ของเบิร์นลี่ต้องการ1ประตูเพื่อยกครับ2ประตูเพื่อสอบผ่านครับคุณผู้ชมครับดูแล้วครับคุณผู้ชมครับสโต๊กถึงแม้ว่าวันนี้จะมาเยือนและมารัดกุมยังไงก็ตามนะครับผมก็ยังมองว่าสโต๊กไม่ใช่คู่ต่อกรของทางด้านของเบิร์นลี่ในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดูแล้วคู่นี้ครับไม่ต้องคิดมากอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เบิร์นลี่เนี่ยอย่างน้อยต้องมี 3 แต้มแน่นอนในรังครับคุณผู้ชมครับลุ้นให้ข้ามกำแพงไม่น่ายากครับสำหรับนั่งเบิร์นลี่เลือกเชียร์เบิร์นลี่ในคู่ที่ 3 ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับเวสต์บรอมวิชนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับคุณผู้ชมครับผลงานของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชครับคุณผู้ชม 24 เกมที่ผ่านมาได้ชัยมา 8 เสมอไป 12 พ่ายแพ้มา 4 เกมณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 8 ของกลุ่มตารางคะแนนผลิตมาแล้ว 28 ประตูเสีย 19 ประตูมีอยู่ 36 แต้มครับในขณะที่ทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับคุณผู้ชม 24 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 6 เกมเสมอไป 11 เกมพ่ายแพ้มา 7 เกมณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 14 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 26 ประตูเสีย 30 ประตูได้มา 29 แต้มครับในขณะที่ทางด้านของผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการครับคุณผู้ชมครับผลงานของเวสต์บรอมวิชดูดีกว่าครับจาก 5 เกมเวสต์บรอมวิชได้ชัยมา 3 เกมเสมอกันไป 1 เกมและทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์เนี่ยได้ชัยมา 1 เกมนั่นก็คือเกมในปี 2022 ครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าว่าผลงานณปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับผลงานที่พบเจอกันในเกมนั้นล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์บรอมวิชในเกมนั้นๆนะครับเสมอไปที่ 1-1 นะครับแล้วก็ 3 เกมให้หลังที่ผ่านมาก็เป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชครับที่ได้ชัยมา 3 เกมติดต่อกันเลยนะครับในปี 2022 2-0 2023 4-0 และ 2024 ครับ3-0 ตามลำดับครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของเจ้าบ้านเวสต์บรอมวันนี้ครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 2 เกมพ่ายแพ้มา 2 เกมเสมอไป 1 เกมครับคุณผู้ชมครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับถือว่าผลงานยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเวสต์บรอมครับคุณผู้ชมครับ โดยเกมนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับไปเยือนในด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเสมอเชฟฟิลด์ 1-1 พ่ายแพ้ต่อด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้2-1 ได้ชัยเหนือด้านของบริสตอลซิตี้2-0 พ่ายแพ้ต่อทางด้านของวัตฟอร์ด2-1 และได้ชัยเหนือด้านของโคเวนทรีซิตี้นะครับ2-0 สังเกตครับคุณผู้ชมครับเมื่อไหร่ที่เวสต์บรอมเล่นในรังนะครับพวกเขามักจะมีชัยอยู่เสมอครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของเปสตันครับจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับได้ชัยมา 3 เกมพ่ายแพ้มา 1 เกมเสมอไป 1 เกมถือว่า 5 เกมให้หลังเนี่ยเป็นทางด้านของเปสตันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านของเวสต์บรอมอยู่เล็กน้อยนะครับเกมนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชฟฟิลด์ครับได้ชัยเหนือเชฟฟิลด์มา 3-1 ได้ชัยเหนือเฮาซิตี้ 1-0 พ่ายแพ้ต่อด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์2-1 เสมอกันทางด้านของลีดยูไนเต็ด1-1 และได้ชัยเหนือด้านของคาร์ดิฟครับ2-0 ครับในขณะที่ทางด้านของขุมกำลังวันนี้ครับเวสต์บรอมจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของจอสมายาคารานเฮิร์นเกรนไมเคิลจอห์นสตันรวมไปถึงทางด้านของเครัมสไตล์ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับส่วนในด้านของเปสตันนอตเอ็นครับวันนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับนำทัพมาโดยทางด้านของเอมมีจาคอบเซนวินคีนโจชัวรูกาโบเรอร์รวมไปถึงทางด้านของจอร์แดนสตอรี่ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับ ก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชครับที่มีความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับข้อแม้ของเวสต์บรอมวันนี้เนี่ย3แต้มถือว่าสอบผ่านเลยครับคุณผู้ชมครับดูจากตรงนี้แล้วครับข้อมูลที่ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ครับผมบอกว่าเวสต์บรอมเนี่ยเมื่อไหร่ที่เล่นในรังมั่นใจได้ครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ไม่คิดมากเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับมองว่าวันนี้เวสต์บรอมวิชจะเก็บ3แต้มได้สำเร็จครับเลือกเชียร์ไปฝั่งของเวสต์บรอมวิชในคู่ที่4ครับมาลุยปิดท้ายกันในคู่ที่5ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ1คู่1สนามเท่านั้นนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของผึ้งน้อยคอยรังครับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเดอะกันเนอร์อาร์เซนอลครับคุณผู้ชมครับผลงานของเบรนท์ฟอร์ดจาก 18 เกมที่ผ่านมาครับเดินหน้าได้ชัยมา 7 เกมเสมอไป 3 เกมพ่ายแพ้มา 8 เกมครับคุณผู้ชมครับณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 12 ของกลุ่มตารางคะแนนผลิตมาแล้ว 32 ประตูแต่ทว่าก็เสียเท่ากันครับ 32 ประตูเช่นเดียวกันครับณปัจจุบันมีอยู่ 24 แต้มครับคุณผู้ชมครับอาร์เซนอลเองเนี่ยจาก 18 เกมที่ผ่านมาได้ชัยมา 10 เกมเสมอไป 6 เกมพ่ายแพ้มา 2 เกมเท่านั้นครับณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มตารางคะแนนนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผลิตไปแล้ว 35 ประตูเสียไปเพียงแค่ 16 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับในขณะที่ทางด้านของผลงานในการพบเจอกันครับจาก 5 เกมให้หลังสุดครับคุณผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับที่ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนนะครับ 5 เกมที่ผ่านมาอาร์เซนอลได้ชัยมา 4 เกมเสมอกันไป 1 เกมเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยได้ชัยเหนืออาร์เซนอลเลยครับจาก 5 เกมให้หลังในการพบเจอกันมาครับในล่าสุดครับพบกันในปี 2024 นะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่ได้ชัยมา 2-1 ในปี 2023 อาร์เซนอลก็เอาชนะไปได้อีก1-0 ในปี 2023 อีก 1 เกมครับถือว่าฤดูกาลหน้านี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลครับที่ได้ชัยทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ1-0 ครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการครับคุณผู้ชมครับพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับพ่ายแพ้ไปถึง 3 เกมเสมอมา 1 เกมครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับไปเยือนในด้านของไบรตันดิโฮปอัมเบียนครับทำได้ดีที่สุดเพียงแค่แบ่งแต้มกับไบรตันครับ0-0พ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์2-0พ่ายแพ้ต่อด้านของนิวคาสเซิล3-1พ่ายแพ้ต่อด้านของเชลซี2-1และได้ชัยเหนือด้านของนิวคาสเซิลครับ4-2ครับถือว่าผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเราไปเจาะลึกเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับ5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการผมเอา 10 เกมเลยแล้วกันคุณผู้ชม 10 เกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะสังเกตได้ว่าพวกเขาเพิ่งพ่ายแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็แบ่งเป็นการได้ชัยไปถึง 7 เกมครับเสมอมา 2 เกมครับถือว่าเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไว้ใจได้นะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของอาร์เซนอลครับคุณผู้ชมจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาถึง 4 เกมเสมอไป 1 เกมยังไม่พ่ายแพ้ใครเลยครับถือว่าผลงานจัดจ้านมากๆนะครับสำหรับทางด้านของเดอะกันเนอร์ครับเกมนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับได้ชัยเหนืออิปสวิช 1-0 ได้ชัยเหนือคริสตัลพาเลซ 5-1 ได้ชัยเหนือด้านของคริสตัลพาเลซอีก 1 เกมครับคุณผู้ชมครับเป็นเกมในฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ3-2 เสมอกันทางด้านของเอเวอร์ตัน0-0และได้ชัยเหนือด้านของโมนาโกครับ3-0ครับในขณะที่ทางด้านของขุมกำลังวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยทางด้านของโยอันวินซ่า มิเกลดามกาด วีตารียาเนล รวมไปถึงทางด้านของไบรอันเอมบูโมนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับในขณะที่ทางด้านของอาร์เซนอลครับคุณผู้ชมครับวันนี้คาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพมาโดยทางด้านของเดแคนไลท์ เลอันโดทรอสซา มาตินโอเดนการ์ด คายฮาวเวต กาเบรียลเจซูสรวมไปถึงทางด้านของมาตินเนลลี่ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมก็เป็นอาร์เซนอลครับที่ดูเหนือกว่าในทุกแง่มุมมองครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการพบเจอกันมาจาก 5 เกม head to head ให้หลัง หรือว่าจะเป็นผลงานณปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงทางด้านของขุมกำลังเองก็ดีนะครับวันนี้ข้อแม้ของอาร์เซนอล1ประตูไม่เพียงพอครับต้องการถึง2ประตูเพื่อที่จะสอบผ่านครับคุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันครับเบรนท์ฟอร์ดครับมีผลงานที่ดีในการเฝ้ารังครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ใช่งานง่ายของอาร์เซนอลที่จะมาเก็บ3แต้มแบบสบายๆครับดูจากข้อมูลตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ยังมองว่าอาร์เซนอลยังคงมีความดูดีกว่าและดุดันมากกว่าและมีโอกาสจะเก็บ3แต้มครับแต่ผมก็ยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ไม่ใช่ของง่ายที่อาร์เซนอลจะมาทุบกินเล่นๆเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ครับผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดถึงแม้จะแพ้ก็จะแพ้ไม่ขาดครับคุณผู้ชมครับดีไม่ดีมีโอกาสที่เบรนท์ฟอร์ดจะแบ่งแต้มกับอาร์เซนอลได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดดูแล้วกอดชัยในคู่ที่5ครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือ 5 คู่หน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันที่ 1 มกราคมปี 2568 ครับคุณผู้ชมครับขึ้นปีใหม่เริ่มต้นใหม่คิดสิ่งใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ5คู่วันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับคู่ที่1ครับคุณผู้ชมวันนี้วีคอมวันเดอร์เลอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับคุณผู้ชมในฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมีความสุ่มเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับหน้าฟุตบอลโอเวอร์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับคู่นี้หา3ประตูครับลุ้นเชียร์ไปที่หน้าฟุตบอลโอเวอร์ในคู่ที่1ครับส่วนในคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับลีดยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับลีดยูไนเต็ดมีความได้เปรียบในทุกแง่มุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของขุมกำลังและความได้เปรียบในการเฝ้ารังวันนี้ครับแต่มองแล้วครับไม่ใช่งานง่ายของลีดที่จะเก็บชัยขาดเหนือทางด้านของแบล็กเบิร์นครับเลือกเชียร์ไปฝั่งของแบล็กเบิร์นพระรองวันนี้ครับดูแล้วไม่น่าจะแพ้เกิน2ประตูครับส่วนในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับเบอร์ลี่วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้ครับขุมกำลังหรือความได้เปรียบครับตกอยู่ที่นั่นของเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่แบบชัดเจนครับวันนี้ข้อแม้ของเบอร์ลี่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับคุณผู้ชมเชื่อเหลือเกินว่า3แต้มวันนี้อยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่เลือกเชียร์ไปฝั่งของเบอร์ลี่ในคู่ที่3ครับและในคู่ที่4ครับคุณผู้ชมครับเวสต์บรอมวิชจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเปรสตันนะครับดูแล้วความเฉียบขาดยังคงเป็นร่างของเวสต์บรอมวิชที่มีความเฉียบขาดมากกว่าเลือกเชียร์ไปฝั่งของเวสต์บรอมวิชในคู่ที่4ครับและในคู่ปิดท้ายคู่ที่5ครับคุณผู้ชมครับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอล ดูแล้วครับฟุตบอลคู่นี้ก็เป็นในด้านของอาร์เซนอลครับคุณผู้ชมครับที่ดูดีกว่านะครับในทุกแง่มุมมองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมกำลังเรื่องของผลงานปัจจุบัน หรือไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ผ่านมาจากการพบเจอกันมาล่าสุดนะครับก็ยังคงเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับที่ดูดีกว่าในทุกแง่มุมมองครับแต่ทว่าจากการเปิดตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกับทางด้านของอาร์เซนอลได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับและถึงแม้จะแพ้ดูแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดเกิน 2 ประตูครับคุณผู้ชมครับคู่สุดท้ายครับผมยังชื่นชอบทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของพระรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับ ไทม์แอนฟิลด์ เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้หากเบรนท์ฟอร์ดแพ้ขาดเรามีคืนมีเคลมให้นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวเดียวกันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ 5 คู่หน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันที่ 1 ธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับสำหรับการขึ้นปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับค่ำคืนนี้ครับเล่นฟุตบอลอย่างมีสตินะครับคุณผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ